ไปแห้งเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาเอา ขะแหนง หรือว่า แหนงหน่อไม้ไปแกงครับ นะครับนี่ โอ้ อันนี้แหนงใหญ่แห้ง เป็นหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับ จะให้เบิ่งครับ หลายคัก หลายแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อู้ เก็บ อึ๊บ ใหญ่ กอเดียว มีหน่อด้วยไม่รู้อะไรกัด โอ้ หน่อไม้หน้าแรง โอ้ สองหน่อ ยังมีกังกัดหน่อไม้ข่อยสงสัยกระลอกกระแต ตัวนี้โดนเรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะถมไว้ เดี๋ยวจะถมไว้ครับ เดี๋ยว ถมไว้ เนื้องหน่อไม้ พอได้แกงครับ วันนี้พาทุกคนมาย่างเหรียญสวนไผ่ อาหารหน่อไม้ไปแกงครับคืออยากแกงหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ไผมีหน่อไม้แกงก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แต่ว่าสวนข่อย มีพอได้กินอยู่พี่น้อง แต่ว่าสวนข่อยก็มีพอได้กินอยู่ ก็บ่ถือว่าหลาย แต่ก็พอได้แกง พอหายเศร้าอยาก แหนมคืออยู่สูงแท้น้อ ข่อยได้เสียได้ป้าต้นนั้นแหนงใหญ่ครับ แหนงน้อย แหนงเล็กๆเอาได้หมด เรียบร้อยครับ นี่ ผลงานของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง พอได้แกงครับ อันนี้ก็คือเป็นหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหรือว่าเป็นไผ่ตรงลืมแล้ง เป็นของเฮาปลูกเองครับพี่น้อง หน่อมันก็มีอยู่เด้แต่ว่าข่อยบ่อยาก ยังบ่อยากมื้อนี้ เดี๋ยวอีกสองสามมื้อพุ่นละข่อยมาเก็บเอา แต่ว่ามื้อนี้อยากกินแหนงมันครับ อันนี้เขาเรียกขแหนง เป็นขแขนงของไผ่ ตรงลืมแล้ง รสชาติก็ไม่ขมมากครับ ต้มแป๊บเดียวก็จืดแล้ว เดี๋ยวผมสิลองกินให้เบิ่ง มีขมนิดๆแต่ก็ไม่ขมมาก ต้มแป๊บเดียวจืด นี่แต่ แหนง พอได้แกงครับ เอาเอาเมื่อให้ ไม่ไงแกงให้กินครับมันนี้ไปครับ